เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกับรายงานเรื่องของวิกตอร์ โยเคเรสกองหน้าฟอร์มร้อนของ Sporting Lisbon ที่กำลังเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆสโมสรทั่วยุโรปและโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับหลังรูเบน อโมริมเตรียมเข้ามาเป็นกุนซืออย่างเป็นทางการวันที่ 11 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วโดยกับรายงานล่าสุดของทางพอล เฮิร์สนักข่าวชื่อดังของเดอะไทม์สื่ออังกฤษนะครับก็มีการเปิดเผยว่าในตลาดซัมเมอร์หน้าครับจะเกิดการแย่งชิงลายเซ็นกองหน้าวัย 26 ปีรายนี้กันเข้มข้นอย่างแน่นอนด้วยที่ Sporting Lisbon ที่ตอนแรกถึงแม้จะตั้งราคาขายหรือว่าค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่ 100 ล้านยูโรหรือราวๆ 83 ล้านปอนด์แต่ตัวของโยเคเรสสามารถย้ายทีมในซัมเมอร์หน้าในราคาที่ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 70 ล้านยูโรหรือราว 63 ล้านปอนด์ครับเพราะว่ากองหน้ารายนี้ก็มีสัญญาใจกับลิสบอนที่จะต้องปล่อยตัวเขาในซัมเมอร์หน้านั่นเองและหากว่าเป็นไปตามนี้ครับก็จะตรงกับบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมที่เขาให้สัมภาษณ์ไปหลังเกมกับแมนซิตี้ว่าในซัมเมอร์หน้าวิกตอร์ โยเคเรสจะย้ายทีมแน่แต่ทว่าตลาดมกราคมนี้เขาจะอยู่ช่วยลิสบอนไปก่อนจนจบซีซั่นนี้ครับนอกจากนี้ครับกับเรื่องของวิกตอร์ โยเคเรสทางฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ยืนยันนะครับว่าตลาดมกราคมนี้แมนยูไนเต็ดจะยังไม่เข้าหากองหน้ารายนี้อย่างแน่นอนครับตามคำขอของรูเบน อโมริมแต่ทว่าในซัมเมอร์หน้าก็พร้อมจะลุยทันทีเช่นกัน ไปกันที่อีกหนึ่งข่าวลือนะครับกับรายงานของฟลอเรน เพลเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันที่ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของ 2 นักเตะบาเยิร์นได้แก่เลรอยซาเน่และก็เลออนโกเลสกาว่าทางแมนยูไนเต็ดยังคงกำลังติดตามดูสถานการณ์ของทั้งโกเลสกาและก็ซาเน่ที่ใกล้จะหมดสัญญากับทีมเสือใต้อย่างใกล้ชิดครับและก็มีโอกาสเช่นกันที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์หน้าด้วยเพื่อเป็นการเติมประสบการณ์ให้กับทีมด้วยครับทั้งในแผงแดนกลางและก็ตำแหน่งตัวริมเส้น เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรุดฟานิสเตรอยก่อนจะนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นเกมยูโรปาลีกนัดที่ 3 ในคืนนี้นะครับกับ PAOK ทีมจากกรีซโดยที่ฟานิสเตรอยครับก็ได้เปิดเผยกับสื่อว่าเขายังไม่ได้พูดคุยกับรูเบน อโมริมเลยถึงอนาคตหากว่ากุนซือชาวโปรตุเกสเข้ามาคุมทีมปีศาจแดงหลังจากนี้และอาจจะต้องรอพูดคุยอนาคตกันก่อนอย่างไรก็ตามครับเขาก็จะทำอย่างเต็มที่ในฐานะกุนซือชั่วคราวด้วยการพาทีมเดินหน้าเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมคืนนี้โดยไม่สนใจอนาคตครับและจะขอโฟกัสไปที่ปัจจุบันตรงหน้าก่อนเป็นอันดับแรกด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับรุดฟานิสเตรอยก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันยังไม่มีการติดต่ออะไรกันทั้งสิ้นดังนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่ด้วยผมจะขอโฟกัสไปกับปัจจุบันก่อนดังนั้นจะให้คอมเมนต์เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องยากลำบากมากผมกำลังทุ่มเทพลังทั้งหมดไปกับทีมในปัจจุบัน การเอาสไตล์การเล่นของเขามาเกี่ยวข้องก็เป็นคำถามที่ผมตอบไม่ได้เช่นกันนะ เพราะผมโฟกัสอย่างหนักไปกับการคว้าผลการแข่งขัน มันเป็น 2 เกมสำคัญของซีซั่น และผมก็คิดว่าการทำแบบนั้นก็ถือเป็นสิ่งที่ช่วยกุนซือใหม่ได้มากที่สุดแล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องยากที่ผมจะให้คอมเมนต์กับอนาคตของผม ซึ่งแน่นอนว่าผมกำลังรอให้การพูดคุยเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำหน้าที่ในแต่ละวันและในเกมยุโรปคืนพรุ่งนี้อย่างเต็มที่ กับตอนนี้แล้วผมต้องบอกว่าผมรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่จะทำให้ดีตลอดสัปดาห์ข้างหน้า และนั่นคืองานของผม ผมโฟกัสไปกับเรื่องนั้นมากกว่า ผมขอต้อนรับรูเบน อาโมริมนะ ผมยินดีที่จะช่วยเหลือเขา และนี่แหละคือสถานการณ์ของทีมในปัจจุบัน มาต่อกันที่ความเห็นของเอียนไรท์ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลนะครับ โดยล่าสุดเขาได้ออกมาวิเคราะห์แผนเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะกับ 2 กองหน้าตัวเป้าในทีมอย่างรัสมุสฮอยลุนและก็โจชัวเซิร์กซี่ว่าทั้งคู่ยังไม่ใช่กองหน้าที่ดีพอเลยแม้แต่คนเดียวที่จะสามารถแบกความหวังของทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ก้าวขึ้นไปท้าชิงแชมป์ลีกหรือว่าแม้แต่ท็อปโฟร์ได้เลยครับโดยเฉพาะกับในรายของเซิร์กซี่ที่ดูยังไงก็ไม่มีแววและต้องใช้เวลาปรับตัวอีกพอสมควรซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าด้วยโดยที่เอ็นไรท์นะครับก็ได้แนะนำให้ทัพปีศาจแดงเราควรจะเซ็นกองหน้าระดับท็อปเข้ามาร่วมทีมอีกสักหนึ่งคนน่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าซึ่งเขาก็ได้แสดงความเห็นกับเรื่องนี้ว่าเมื่อผมมองไปยังเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมมองไปที่รัสมุสฮอยลุนและก็โจชัวเซิร์กซี่เป็นพิเศษการผลิตสกอร์ในฐานะนักเตะของแมนยูไนเต็ดพวกเขาจะต้องนำพาสโมสรไปยังระดับที่พวกเขาจำเป็นต้องอยู่ให้ได้อย่างน้อยก็คือท็อป 4 ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าลุ้นแชมป์แต่ผมยังมองไม่เห็นเลยว่าเซิร์กซี่จะเข้ากับแผนไหนเลยจากที่เห็นมานี้ตลอดหลายเดือนสำหรับราสมุสฮอยลุนเขาดูดีกว่าเล็กน้อยและก็เหมือนว่าเขาคือนักเตะแห่งอนาคตได้หากว่ามีนักเตะที่ดีกว่าอยู่รอบข้างเขา เขาทำให้ผมประทับใจตอนที่เขาไปในกรอบเขตโทษเขามีโอกาสแล้วเขาก็สามารถจบได้แต่ผมมองไม่เห็นสิ่งเดียวกันนี้ในตัวเซิร์กซี่เลยผมมองดูเขาดูการเคลื่อนที่ของเขาผมมองไม่เห็นอะไรเลยในเกมของเขาที่จะทำให้ผมคิดว่าโอเคเขาอยู่ตรงนั้นและทำให้ผมมองว่าเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้ในตอนนี้ผมก็ยังคงคิดว่าแมนยูไนเต็ดยังคงต้องการกองหน้าระดับท็อปไม่ว่าจะวิธีใดก็ตามจะปรับมาคัสแรชฟอร์ดไปอยู่ตรงนั้นหรือไปเอากองหน้าระดับท็อปคนอื่นเข้ามาสู่สโมสรพวกเขาต้องการใครสักคนเพื่อไปอยู่กับราสมุสฮอยลุนหรือบางทีอาจจะใช้ฮอยลุนเป็น backup ก็ได้ผมเองก็พยายามคิดถึงตอนที่รูเบนอาโมริมเข้ามานะแล้วใครที่จะได้ลงเล่นบางทีเซิร์กซี่จะต้องเปลี่ยนแปลงการเล่นอย่างมหาศาลเพื่อเข้าไปอยู่ในทีมชุดนี้และก็ไม่แน่หากว่าเรายังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงจากเขาในเร็ววันนี้เราอาจจะได้เห็นเขาตบเท้าออกจากแมนยูไนเต็ดเร็วกว่าที่คิดก็เป็นได้ มาต่อกันที่ความเห็นของริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทีมนะครับกับอีกหนึ่งความเห็นของเขาที่มีต่อนักเตะจาก Sporting Lisbon ที่เขาอยากจะให้รูเบน อโมริมนำมาด้วยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็คือวิกตอร์ โยเคเรสกองหน้าฟอร์มร้อนที่ยิงเป็นว่าเล่นในเวลานี้ครับซึ่งริโอก็ได้ร่ายยาวถึงคุณสมบัติของกองหน้าวัย 26 ปีรายนี้ว่ายอดเยี่ยมแค่ไหนและมันคู่ควรอย่างมากที่เขาจะต้องย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสถานีต่อไปด้วยกับเรื่องนี้ครับริโอ เฟอร์ดินานด์ก็ได้แสดงความเห็นว่า ผมเชื่อว่าทีมงานแมวมองของหลายๆทีมในศึกพรีเมียร์ลีกคงต้องเกาหัวกันเป็นแถวที่พวกเขาปล่อยให้นักเตะคนนี้หลุดมือไปแบบเหลือเชื่อตลอดช่วงที่ผ่านมาได้ยังไงก่อนอื่นเลยเราจะเห็นว่าเส้นทางนักฟุตบอลของเขามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแบบนักเตะชื่อดังหลายๆคนและกว่าที่เขาจะพุ่งขึ้นมาสู่ระดับนี้ก็ต้องใช้เวลาอยู่หลายปีแต่เขาก็มาถึงระดับนี้จนได้ผมรู้มาว่าตอนนี้เขายังเป็นดาวรุ่งเขาเล่นให้กับไบรตันและก็ถูกขายไปยังโคเวนทรีจากนั้นก็ส่งยืมตัวไปที่สวอนซีแล้วก็กลับมาที่โคเวนทรีและก็ค่อยทำผลงานได้ดีอีกครั้งจนสุดท้ายก็ไปอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนอย่างที่เราเห็นกันเขาเป็นนักเตะพเนจรคนหนึ่งแต่เรื่องนี้ก็ทำให้เขาแข็งแกร่งและก็ทำให้เขามีทุกวันนี้ได้ซึ่งมันน่าชื่นชมไม่น้อยแน่นอนว่าในหัวผมคิดเลยว่าเขาหลุดรอดไปจากทีมต่างๆในศึกพรีเมียร์ลีกได้ยังไงกันเพราะว่าเขาค้าแข้งในประเทศนี้แต่เอาเข้าจริงเราก็พอจะเข้าใจได้ว่ากว่าที่เขาจะมีแบบทุกวันนี้กว่าที่เขาจะมีความมั่นใจมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมีความแข็งแกร่งทางร่างกายที่ดีเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะทีเดียวอย่างไรก็ตามในเกมกับแมนซิตี้ที่ผ่านมาเขาสลัดตัวประกบที่พยายามฉุดรั้งตัวเขาจนปลิวได้ 2-3 ครั้งซึ่งทำให้ผมประทับใจมากดังนั้นแน่นอนว่ามันจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะโดยปกติเฮดโค้ชที่ออกจากทีมเดิมก็มักจะต้องเหน็บนักเตะคู่ใจมาด้วย 1-2 คนแล้วสำหรับรูเบน อโมริมการที่เขาจะออกมาจากลิสบอนและมาเริ่มต้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันก็คงจะเดาได้ไม่ยากกับคนที่เขาจะนำมาด้วยวิกตอร์ โยเคเรสคือนักเตะคนนั้นเขาจะเป็นคนแรกที่ผมเอ่ยถึงกับผลงาน 11 ประตูจาก 5 เกมหลังสุดมันทัชใจผมมากๆและทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ 7 พฤศจิกายนหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ